และผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระตถาคตเมื่อเราฝันเห็นพระพุทธเจ้า มีความสุขนะลูกนะ นี่แหละความฝันหลวงปู่นะ จากนั้นมาก็ โน่น จิตสว่างสวยอยู่ตลอดไม่ได้ว่ามีจะว่าอะไรที่บอกว่ามัน หด ห้วน หรือความศรัทธาเสื่อม มันจะเสื่อมได้ยังไงอ่ะ ตั้งแต่ไปฆราวาสโน่น ตั้งจัดก้าว นี้เป็นก้าวสุดท้าย จะไม่ก้าวมากลับจะไม่ก้าวกลับบ้านเกิดเมืองนอนแล้วจะไม่กลับก้าวกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นี่ก้าวแรกก้าวสุดท้าย เห็นไหมล่ะ อ่านหาไหมล่ะ อยากได้ไหมล่ะถ้าใครอยากได้ก็เอาที่ มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้มากๆเลย ศรัทธาในธรรมในวินัยให้มากๆที่ ไม่ใช่ว่ากันออกมาแล้วเป็นเปรตเป็นผีเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ทำลายหลักธรรมหลักวินัย เดี๋ยวก็โน่น พากัน ดำนาออกโซเชียลว่า เป็นพระผู้ที่อยู่ ในอะไรล่ะ ในกฎในระเบียบว่างั้นนะ มักน้อยสันโดษทำอยู่ทำกิน ว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ในหลวงร.9ได้พูดขึ้นว่าอ๋อเศรษฐกิจพอเพียงนั่นทางโลกเขา ของพวกเราจะมีเศรษฐกิจหายมาอะไร บิณฑบาตแต่ละวันแต่ละวันนี่มันเกินพอเพียงไปแล้วมันจะล้นปากล้นท้องไปหมดแล้ว ดูดิ ความคิดความอ่านไปทางโลกหมดนะ ก็คิดว่าเขาจะสาธุเอาผู้สาธุก็มี ลูกเอามาให้ดูโอ้มีเอาแล้วเริ่มแล้ว นั่นน่ะ มันก็จับเงินจับทองออกโซเชียลอวดโลกเขาแล้ว ว่าเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐแล้ว ขุดดินดาหญ้าผ้าของเขียวอวดโลกอวดสงสารออกโลกโซเชียลแล้ว เห็นไหมล่ะ เล่นบุ้งฟืนบ้องไฟออกโลกโซเชียลแล้ว ขนาดไหนล่ะ ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันปกป้องรักษาหลักธรรมหรือวินัยใครจะปกป้องรักษาหลักธรรมหรือวินัย พระเราจะต้องรวมตัวกันสิ ผมไม่ได้มาจับจ้องหมู่คณะครูบาอาจารย์นะแต่สิ่งไหนที่ใช่ไม่ใช่ โตกันทุกคนแล้วนะ เราจะบอกว่า อย่ามายุ่ง ผมอยากจะทำอะไรเรื่องของผม ก็ไม่ได้ว่าแต่นี่พุทธศาสนา อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้า เป็นบิดาของผมนะ ถ้าพวกท่านไม่ถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นบิดาของพวกท่าน ก็ไม่ต้องมาบวช ไม่ต้องมาโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ไม่ต้องมาขอกราบขอไหว้ ถ้าตำหนิติเตียนหลักธรรมหลักวินัยก็คือตำหนิติเตียนพ่อของตัวเองบิดาของตัวเอง สัตว์เดรัจฉานมันยัง บอกยังสอนได้ แต่พวกเราหนักกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ หรือเจ้ายังไง หรือลูกหลานว่าไงบรรจง ที่ถามพ่อนี่ที่เขียนมาเนี่ยสาธุ ถ้าเราไม่เอาหลวงปู่มั่นเอาหลวงตาบัวในปัจจุบันเป็นครูเป็นบา ก็แสดงว่า เราเป็นพระสายป่าไม่สมบูรณ์ หลวงปู่จกหลวงปู่มั่นเป็นหลักเลย หลวงปู่มั่นไม่เคยสร้างลักไอ้สร้างวัดวาอาราม ไม่แล้วกฐิน หลวงปู่ก็เพียรพยายามดังที่ลูกเห็นนี่ เรายังไม่รับกฐิน วัดเราก็ไม่ได้สร้างเราก็มาอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์บ้างหรือวัดวาอารามที่เขาสร้างแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ เราก็ต้องทำตามนั้นก็คือบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดวาอารามไม่ดูไม่ได้นะเพราะเป็นของสงฆ์อะ ปลักหักพังไป เราไม่ดูแลพอที่จะดูแลได้เราก็สมควรเข้าไปดูแล ไม่งั้น พระพุทธเจ้าก็ปรับอาบัติ ปวกขึ้นมดขึ้น มอดขึ้นอะไรมันใกล้จะพังแล้วไม่ไล่ลงนี่เฉย อันนี้พระพุทธเจ้าก็ปรับอาบัติอีกนะ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะมันต้องศึกษาความรู้ให้ดีนะ